พวกเราชาวพิจิตรเรามาอุ
นายรังสรรค์ ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยภาคส่วนราชการ ร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติงาน เตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดอาคาร ที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ในวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ เพื่อให้การรับเสด็จพระราชดำเนินเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสมพระเกียรติ พร้อมขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงทุกหมู่เหล่า ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
รวมใจให้สมกับนานครเรื่องลือ ช่วยกันเถิดไว้ ให้เกียรติกองไกล เกตคดดลใจกระไกรทั่วแดน